สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองและความสุขนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ช่วงปีใหม่ไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้หยุดวันที่ 31 วันที่ 1 ก็เปิดทำการปกตินะครับผมสนใจรถไถมือสองอุปกรณ์การเกษตรก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0816004753 นะครับผม วันนี้ก็มาจัดโปรใส่ปีใหม่สักสองคันนะครับผม จัดโปรใส่ปีใหม่ 2 คันนะครับ เป็นยันม่านะครับ 49 กับ 51 แรงนะครับผมสภาพพร้อมใช้นะครับ อ่ะมาดูคันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คันนี้จัดโปรก็ 265,000 ก็ ลดไปเลย 20,000 บาทนะครับผมคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ จดทะเบียน 9 มิถุนายน 56 นะครับ 265,000 เป็น 245,000 บาทนะครับผม ถือว่าเป็นของขวัญให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผมผานหลังเป็นผาน6นะครับผม ถ้าอยากเห็นรีวิวก็สามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ 245,000 บาทครับผม สภาพพร้อมใช้ อันนี้สีสันเดิม เราไปรีวิวไปไถไปดันให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูแล้วนะครับ อีกคันหนึ่งยันมา EF 514 นะครับผม 514T คันนี้เก็บสวยเก็บสีทั้งคันนะครับ จดทะเบียนปี 62 นะครับผม เครื่องเกียร์เจ้านะครับผม สภาพพร้อมใช้ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท จัดโปรคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเป็นของขวัญจากทางร้านนะครับคันนี้ลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ เป็น 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาท พร้อมใช้ยางดีสี่เส้นนะครับผม ถ้าอยากเห็นคลิปรีวิวก็เข้าไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับผม คลิปที่รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ คลิปการทำงาน ครับ ผันหลังนี่เป็นผัน6เหมือนกันนะครับ ผัน6 สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเมตร 20เมตร 40 25,500 กับ 27,500 นะครับ พร้อมยอยอุปกรณ์ครบ เอาไปใช้งานได้เลย น้ำมันเติมให้เรียบร้อยนะครับ ราคาก็ต่อรองได้อยู่ ไกลๆก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับผม ส่วนยันมาก็ประมาณนี้ อีกคันนึง คันนี้ MU55 เห็นมีบางท่านถามหามานะครับผม MU 5501 บางท่านถามว่ากับ 57 แตกต่างกันยังไง นี่คือต้นกำเนิดของ 57 นะครับผม MU 5702 ก็จะมาจาก MU 5501 นะครับผม 5501ระบบเกียร์เขาจะเป็นเดินหน้า 8 ถอยหลัง 4 นะครับผม เกียร์ก็จะเหมือน M60 นะครับ M60 M5000 แต่ว่าถ้าเป็น MU 57 ก็จะเป็นเดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 เกียร์เป็น Synchro Shuttle นะครับผม เดินหน้าถอยหลังเปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเดินหน้าเร็วเท่าไหร่ ถอยหลังก็เร็วเท่านั้นนะครับผม แต่คันนี้ ส่วนในเรื่องของมิติรถความกว้างความยาว คือตัวเดียวกันเครื่องชุดเดียวกันนะครับเฟืองท้ายชุดเดียวกันต่างกันที่เกียร์โครงหลังคา ตัวเดียวกันหมดนะครับผม สำหรับบางท่านที่ถาม มี MU 57 อยู่คันหนึ่งเดี๋ยวผมเอารีวิวมาให้เดี๋ยวผมพอดีคันนั้น ตัดท่อนอยู่เหมือนคลัตช์จะหมดก็เลยเปลี่ยนคลัตช์ให้นะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอามาจอดเทียบกันมารีวิวให้ดูนะครับ คืออย่างอื่นเนี่ย ไม่ต่างกัน ภายนอกนี่ต่างกันที่ ระบบ เกียร์แล้วก็บังโคลนที่เห็นเด่นๆนะครับ ที่เห็นได้ชัด บังโคลนสไตล์อินเดียก็จะเป็นประมาณนี้สไตล์จอห์นเดีย เป็น รุ่นเดียวที่ผลิตในอินเดียนะครับผม MU 5501 ส่วน 5702 ก็ผลิตในไทยนะครับ อย่างอื่นก็ตัวเดียวกันเครื่องชุดเดียวกันบังโคลนครอบคอนโซลอะไรพวกนี้คือชุดเดียวกันหมดนะครับผม แต่ว่าMU 55 ก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่า มากนะครับผม ถูกกว่ามาก เป็นรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าใช้อยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 61 นะครับ 6 มีนา 61 ก็อยู่ที่ 395,000 บาท 395,000 บาทครับ อยากเห็นคลิปการทำงาน คลิปรีวิว ก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผม คันนี้เอาไปรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ทุกคันคือใช้งานได้จริง ลุยงานได้จริงนะครับผม สภาพ เป็นยังไงไม่มีการหมกเม็ดนะครับ แจ้ง เตือนพ่อแม่พี่น้องทุกอย่างนะครับผม เห็นยังไงก็แจ้งอย่างนั้นนะครับ MU 5501 เป็นรถนอกกระแส ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งครับผมคันน่าจะใหญ่ ค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่เท่า M70 ประมาณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็มีอยู่ครับ มีรถหลายคันเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ช่วงค่ำๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผม ช่วงเช้าก็มารีวิวฝั่งนี้ก่อน ครับ รีวิวให้ชม 3 คันนะครับอ้อมีรถตักด้วย รถตักเผื่อท่านใดหาอยู่รถตักบลัสนะครับผม รถตักจีน ครับ 255,000 บาทนะครับ เป็นรถใหม่นะครับผม เครื่องอัดฟางก็มีนะครับ 130 175,000 บาท ครับ เครื่องอัดฟางตัว KMT ก็มี KMT นี่จะเป็นของยันม่าเอาเข้ามาขายนะครับ ครับ ตัวนี้ตามสภาพนะครับผม เสื้อใบสีเดือหมูแตกนะครับ ตอนนี้ขายไป 75,000 บาทนะครับ พอดีขายไปให้พ่อค้า แล้ว พอดีพ่อค้า ไม่เก่งครับ ต้องยอมรับว่า ไอ คนที่ซื้อไปนะไม่เก่งแล้วไปเชื่อม safety เชื่อม safety นะครับ ชุดนี้ เชื่อมไว้แล้วกลายเป็นว่า safety ไม่ตัด ทำให้เสื้อแตก แล้วก็ นี่ครับเสื้อ แล้วก็บอกว่าผม ขายไปแบบแตกๆ จริงๆ ทุกอย่างที่ขายผมเช็คหมดครับว่า ตัวไหนดีไม่ดีแจ้งกันรายละเอียดตามตรง แต่ในเมื่อพ่อค้าพูดอย่างนั้นคือผม เสียตังค์ไม่ว่านะครับ แต่อย่าทำให้ อย่าให้เสียหน้าแล้วกันเอาไม่ใช่ <laughs> คือความซื่อตรงความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม คือ เรื่องเงินก็คือ ไม่ได้สำคัญเท่ากับความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะครับ ครับ ก็เลยแกค่อนข้างมีปัญหาเยอะผมก็เลย ซื้อกลับคืนมาครับผม ซื้อกลับคืนมาในราคาขาดทุนด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่คุยกันอีกเลยครับ ไม่คุยกันอีกเลย ประมาณนี้ครับผมบ่นให้ฟังเล็กน้อยนะครับผมพ่อค้าทางกาฬสินธุ์อ่ะแจ้งมาประมาณนี้พ่อค้าทางกาฬสินธุ์แต่ไม่บอกชื่อแล้วกันครับ ทำแตกแล้วโวยวาย ไอเราก็ ขี้เกียจพูดขี้เกียจคุยขี้เกียจอธิบายให้ฟังครับ ก็เลยตัดปัญหา ซื้อคืนมา จากขายไปนะ90,000ครับ 90,000นั่นคือสภาพใช้ได้ ก็ทำแตกอย่างนี้ผมก็ซื้อคืนในราคา 90,000 เหมือนเดิม ครับผม ถือว่าซื้อใจกันนะครับพ่อค้า บางทีหลายคนก็ น่าคบได้นะครับพ่อค้าบางคนก็ใจใหญ่กว่าตับ บางคนก็ใจปลาซิว คนไหนคบได้ก็คบได้ประมาณนี้ ครับผม บ่นไปเยอะแล้วขอโทษขออภัยครับช่วงปีใหม่ คือ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ พูดถึงเล่าสู่กันฟังปัญหาบางทีก็พ่อค้าก็โดนมาเยอะเหมือนกัน พ่อค้าด้วยกันก็ ทำกันก็มี ประมาณนี้ครับผม ใกล้ปีใหม่พรุ่งนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมเดินทางปลอดภัยเมาไม่ขับนะครับผม มีความสุขในเทศกาลปีใหม่นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับมีความสุขมากๆครับขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับสวัสดีครับผม